สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณป้าสายเปรี้ยวจะพามาตกปลานะคะ ด้วยเหยื่ออะไรเราไปดูกันว่าเหยื่อที่เราใช้จะเป็นเหยื่ออะไรนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้คุณป้าสายเปรี้ยวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ไปกันค่ะ
ไก่มันก็ตัวใหญ่สำหรับ ไก่มันตัวน้อย
อย่าสร้างภาพ เออ เอากูมาเบิ่งเลยคือโตน้อยกูให้เด้อ
โอ้ตัวใหญ่ได้ดิตัวใหญ่
ไก่มันตัวน้อย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เบ็ดเดียวกินสองเลยเบ็ดเดียวกินสองเลย
เว้ยเอาแบบจุ่มไว้นี่ท่อนตัวนี่บ่ต้องเอา
วันนี้เราจะมาผสมสูตร ตกปลานะคะเหยื่อเป็นเหยื่อว่ามันจะหมานไหม สูตรปลาเก็ตนะคะ สูตรปลาเก็ตเหยื่อปลาเก็ตนะคะเหยื่อปลามันก็จะมีเหยื่อปลาเก็ตเหยื่อปลา อะไรเขาเรียก ปลาหนังนะคะไม่แตกต่างกันค่ะ
ผสมกลิ่นและรสชาติสำหรับปลาเกล็ดทุกชนิด
นี่เป็นปลาเก็ตโอเมก้า2โอ้กินดีอยู่ดี กินดีอยู่ดีนะคะโอเมก้า2โอเค ลงกันนะคะผสมกันสองอย่างแล้วนะคะสองอย่างแล้ว ไอ้นี่ ไฮเกรนเหรอไฮเกรนสูตรเข้มข้นเหรอ โอเคแปดเซียนแปดเซียน <laughs> ก็ลงไป3อย่างนะคะ อันนี้ใส่นิดเดียวไฮเกรนสูตรเข้มข้นก็คือหัวอาหารปลานะคะ
ปลาเขาขูดเซ
หัวอาหารปลาผสมไปเล็กน้อยค่ะผสมไปเล็กน้อย ผสมน้ำลงไปผสมน้ำลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากัน ให้มันเหนียวได้ที่พอที่ว่าจะ ปั้นใส่กับเบ็ดเนาะ ปั้นใส่กับเบ็ดได้นะคะ วิธีผสม สูตรอาหารปลาวันนี้ค่ะดูว่าเราจะหมานไหมนะคะ เนี่ยได้อย่างไร
ได้แล้วได้แล้วขนาดนี้พอแล้วเออไม่ต้องเหนียวไม่ต้องแข็งเยอะพอดีพอดีพอดี
ได้แล้วใช่ไหมเราต้องปั้น โอเค ให้มันปั้นได้นะคะไม่ต้องเละมาก แล้วมันจะแข็งไปใช่ไหมเละมากเนี่ย
มันก็เหลวตัวมันก็ปั้นบ่ติด
มันก็ปั้นไม่ติดใช่ไหมโอเค ถ้ามันไม่เหนียวมันก็ปั้นไม่ติดเราต้องทำให้มัน
พอดีพอดีพอดี
พอดีนะคะพอดีพอดี ไหน
พอดีเลยนี่
มาดู โอเคพอดีเลยใช่ไหม
เออไม่เหนียวเยอะ
โอเค
ไม่
โอเค
กล้ามเยอะพอดีพอดีพอดี
โอเค เริ่มแล้วนะคะเริ่มแล้วค่ะ เหยื่อของเรา
พยายามเหยียดขอมืออยู่
แค่นี้ใช่ไหมแค่นี้ใช่ไหม ปั้นให้ได้อย่างนี้ใช่ไหม
ขนาดไหนก็ได้
ขนาดไหนก็ได้ล่ะเราเอาเบ็ดใส่ข้างในให้
เออ ถ้าเยอะมันจะเปลือง
ใช่
เหยื่อเราดีไม่ต้องก้อนใหญ่ก้อนพอดีพอดี เพราะว่าเหยื่อเรามันดีอย่างที่เธอก็บอกไปเลยสาธยาย
ได้แล้วนะคะเตรียมโยนเตรียมโยน ชู โอเค อันนี้ทำไมปั้นเล็กคะ มันเป็นเบ็ดอะไรเนี่ย
ถามกูอีกแล้ว
ถามเอา <laughs> เอาก็ถาม
<laughs> ลิ้วลิ้วลิ้ว
อันนี้ปั้นเล็กทำไมปั้นเล็กคะ
เล่นไม่ได้เล่นหน้าดิน
เขาเรียกเล่นชิงหลิวเหรอเนี่ย
เออ ชิงหลิวชิงหลิว
ชิงหลิวอ๋อชิงหลิวจะปั้นเล็กๆนะคะ
เออ
หน้าดินก็จะปั้นใหญ่ๆโอ้ยกินแล้วเหรอกินแล้วกินแล้วกินแล้ว
นั่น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  เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มหอมเหยื่อแล้วแล้ว เริ่มหอมเหยื่อแล้วแล้วเริ่มหอมเหยื่อแล้วแล้ว
เนี่ยเอาไหนไหนไหนดูซิอันเล็กเนี่ย
เริ่มหอมเหยื่อแล้วแล้ว
อันนี้ชิงหลิวนะคะปั้นจะปั้นเล็กๆค่ะ จะปั้นเล็กๆนะคะเรียนรู้กันไปค่ะเรียนรู้กันไป
เริ่มหอมเหยื่อแล้วแล้ ว เริ่มหอมหอมเหยื่อกันแล้ว
ชุบไปแล้วชิงหลิวไปแล้วชิงหลิว
โอ้มัน ไปอุดรทั้งที่ซื้อ
ถ่ายวิดีโอหนุนไปยืนทางนู้นไปยืนทางนู้นถ่ายวิดีโอให้ย่าหน่อยนะ
ทางนี้เหรอครับ
ครับ จะไปทางนู้น
ของไงพี่น้องหมุนเข้ามาพร้อม
รู้อยู่ก็ยืดมันยืดอยู่ เอ้ยของใหม่ละ
นั่น
ของใหม่ละ ของใหม่ละของใหม่ละโดนไม้ละ
ย่างไปย่างไปน้ำพันบิด เออแจ้งเอาอินมันลงข้างล่างเออเจ๊ก็ย่างไปน้ำหมุนเขาพร้อม หมุนเขาพร้อมเออให้มันหลุดพร้อมเออเธอลากมาพี่ปะนี่เออ
โอเค โอ้ยได้แล้วได้แล้ว
ได้ปลาอะไรได้ปลาอะไร
คุณย่าได้ปลาแล้วนี่โอ้
ว้า
เออน่าจะเป็นปลานิลเออปลาดุก
ว
ปลาดุกปลาดุก
ปลาดุก
ปลาดุก
หมุนอีกหมุนอีกหมุนเลยหมุนแล้วดึงกันมาเลย
อยากกินแล้ว
โอ้
เออหมุนอีก
โอ้ตัวเบลอเลยมิโอ
โอ้น่าจะโตเต็มวัยแล้วละครับ
มิโอได้ถ่ายวิดีโอให้ย่าไหมมิโอ
หมุนแล้วอีก
โอ้
ตัวแรกนะคะตัวแรกโอ้สุดยอดสุดยอด ตัวใหญ่ด้วยไอ้แม่มันเห็นไหม ตัวแรกนะคะ ตัวแรกตัวแรก
เอาเบิ่งเด้อเมียฝรั่งสิเสียแนว
มาเร็วเร็ว ตามมาตามมา เอามาปลดให้หน่อย
ฮะ
อุ้ยมันกินไม่เยอะนะเนี่ย
เธอว่างพื้นว่างลงพื้นเลย เออ
พอแล้วมิโอหยุดเลย stop ละ ตัวแรกของเรากับเหยื่อนะคะ อันนี้หน้าดินนะคะหน้าดินหน้าดิน โอ้หน้าดินกินแล้ว
ปลานิ่นบ่เนาะ
ปลาอะไรเอ่ย
ปลานิ่นเนาะ
วันนี้เราเล่นปลาเกล็ดนะคะปลาเกล็ด
ไม่รู้ว่าปลาหยัง
แต่ไม่รู้จะได้ปลาเกล็ดหรือปลา อะไรนะคะ รอก่อนรอก่อน
ไม่มีสวิงปลาสวิง โอ้ปลาเนี่ยที่เขา
ปลาเดิมนะคะปลาเดิมปลาสวาย โอ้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  my
ปลาอะไรเนี่ย ปลาสเวยเหรอ
ปลาเสวย
ปลาเทโพนะคะเขาเรียกปลาเทโพนะคะ
ผิดค่ะ
ปลาเทโพ
นี่น่ารักจัง
ตัวแรกของวันนี้ตัวแรกของวันนี้ เอาลงประมาณ5 นาที มีโอเสียงโทรศัพท์ เสียงโทรศัพท์มีโอแหม ลดเสียงสิ
พี่ตุนมา เดี๋ยวนี้ใครต้นมันนี่ลง ปิ้ว
อ้าวตัวแรกของวันนี้ของเช้านี้นะคะโอเค
อะไรนะ ลงไปแล้ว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  ว้าตัวนะ อะไรอะ
วันนี้เราใส่น้ำเยอะค่ะ
ตาด้วย
อันเอาเด่นหมุนเอ็นหมุนไม่เอ็นเนาะ เอ็นมันบ่
ได้อีกแล้ว
ปลานิ่นปลานิ่นปลานิ่น
ปลานิลแล้วปลานิลปลาเก็ดปลาเก็ด
ปลานิ่นปลานิ่นใช่ไหม
นินมาแล้วนินนินนิน้นินมาแล้ว
นินมาแล วนินน้อยเรามาแล้ว นินเรามาแล้ว สีงามเลยเป็นตะเภาแซ่บนะเลยเนาะ
<laughs>
ก็คือว่าตามบอกให้ไปกินด้วยสิ
นินลงมาแล้วนินนินนิน
ถ่ายไม่ถ่ายถ่ายไม่ถ่าย
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
กดแล้ว
ถ่ายทางนู้นสิครับ
ครับผม
ย่าได้อีกแล้ว
ตัวอะไรตัวอะไร
อันนี้ หัดนะคะ หัดนะคะ ตัวที่สองค่ะ ตัวที่สองปลาดุกอีกแล้วค่ะปลาดุกอีกแล้ว เอ๊ะทำไมเป็นปลาดุกอีกแล้วอ่ะ <laughs> ปลาดุกอีกแล้วครับเช้านี้นะครับ <laughs> มาปลดโอเคโอเค เอาใส่ถังอันนั้นเลยเด้อใส่ถัง
บ่พอมันอันนี้
บอกเอาใส่ถังชมพู่เลยฉันจะเอาไปให้อันนั้น ให้ไปให้แม่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะถ่ายเลย โอเค เอาทางใส่ถังสีชมพูเลยตัวอามา
จะไป
บรรยากาศยามค่ำแล้วก็ตกปลากันอีกนะคะ
เอาคนเดียวกับพ่อน้อยจ้อย
เอาไปป่นไปป่น อันนี้ไปเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นเป็นบ่นี่
แมน
โอเค
เฮ็ดมื้อ
ป้าเหมาเสือนะเขาไปเหมา
เออ
600,000 บาท
ป้า
โอ้ยด่างละหาสะดุ้งซื่อๆ4,000
ป่าซ้ำ
5,000 เขาก็ยังลง
ครับ
บ่
เออ
ตกคนละ40,000ท่านเขาไล่เบิ่ง
เอามันได้อยู่บ่น่ะ
ได้ต้น
โอ้ปลาดุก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 
ลูกสองตัวแล้ว
ปลาดุกปลาดุกโอ้โหตัวกำลังสวยเลย ตัวกำลังสวยตัวกำลังสวย กินสอง กินสองรอยรอบนี้กินสองเลยค่ะ
ไอ้ไก่มันค่อยตัวใหญ่
เอายกขึ้นสูงๆซิจะถ่ายรูป
ฮะ
ไอ้ไก่มันค่อยตัวใหญ่สำหรับ ไอ้ไก่มันตัวน้อย
เดี๋ยวสร้างภาพ
อืม
เออ เอากูมาเบิ่งเลยคือโตน้อยกูให้เด้อ
โอ้ตัวใหญ่ได้ดิตัวใหญ่
ไอ้ไก่มันตัวน้อย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เบ็ดเดียวกินสองเลยเบ็ดเดียวกินสองเลย
เว้ยเอาแบบจุ่มไว้นี่ทั้งตัวนี่บ่ต้องเอาลงหน้าไก่ตัวนี้
<laughs> ไม่ได้ใส่เหยื่อเลยนะคะไม่ได้ใส่เหยื่อกินข้าวไม่ได้ใส่เหยื่อเลย
ว่างว่างว่างตาย
วันนี้ปลาตะเพียนนะคะดูตัวใหญ่ไหมตัวใหญ่ไหมอู้มันปลาตะเพียนนะคะปลาตะเพียนที่เราได้มาวันนี้ปลาตะเพียนก็เป็น เขาใจเสาะเขาจะตายเร็วนะคะแล้วก็ฟิตไปเลยฟิตไปเลย เอาไว้ขายค่ะมีออเดอร์3 กิโลค่ะ